สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ มีสินค้าเข้ามานิดหน่อยเนาะ อันนี้ เอ ซี เอ็ม Audio สองหนึ่งห้า ด้านใน โอ้โห หม้อแปลงใหญ่มากนะ ตัวนี้ขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย รับเอง ค่าส่งบวก หนึ่งร้อย นะครับ อ่า ค่าส่งอาจจะเกินอีกแล้ว แต่ที่เหลือเราจะออกให้เนาะ ตัวนี้สมบูรณ์ใช้งานปกตินะครับ มีท่านหนึ่งทักมาแต่ผมจำไม่ได้ละนะครับ ผมให้ดูเลย ตัวนี้ใหม่ สภาพใหม่กว่าตัวที่ผ่านมา ตัวที่ผ่านมาเปิดแล้วพัดลมมันไม่หมุน ตีกลับเจ้าของเดิมเลยนะครับ ของเราไม่มีซ่อม ตีหมุน ตีเนี่ย อ่าเนี่ย เปิดให้ดู อ่า พัดลมหมุนนะครับ พัดลมหมุนนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่าง เทสเสียงเรียบร้อย แกะด้านในให้ดูหมดนะครับผม เดิมๆทุกอย่างนะครับ สภาพสวยมากตัวนี้มาใหม่ ตัวก่อนสภาพจะมีรอยดูนะครับ อ่า สภาพสวยมาก สวยมากๆนะครับผม โอ้ สภาพสวย ท่านไหนสนใจ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ฝากด้วยนะครับ กลุ่มความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผม PK Audio นะครับผม เป็นกลุ่มของ PK Audio เองนะครับ ความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งเข้าไปเลยนะครับ เช็คดูเช็คสินค้านะครับ ของแท้ของก๊อปสอบถามสินค้าอะไรเป็นยังไงนะครับผม นะครับ มิกนะครับ มิกตัวนี้ของมัตสึนะครับ ตัวนี้ไอ้ ยู เอส บี จะใช้ไม่ได้ละ แต่โดยรวมใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ เราขายกันราคาพิเศษเลยนะครับผม เราขายกันอยู่ที่นะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวจะปัดฝุ่นอะไรให้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ปัดฝุ่น แต่ลองแล้วปกติทุกอย่าง ปีตัวนี้นะครับ ปีตัวนี้ขาย หนึ่งพัน พร้อมส่งนะครับผม ขาย หนึ่งพัน เลย โอเคเนาะ อ่า ตอนนี้อยู่ สามพันสองร้อย พร้อมส่งนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมา เอฟเฟกต์ออกดีใช้งานปกตินะครับผม เอ ซี เอ็ม นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับผม ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทนะครับผม สภาพกิฟเลย อ้าว ตัวก่อนไม่สวย พัดลมไม่หมุน ตีกลับไม่เอาขาย มีท่านหนึ่งแชทมาแล้ว แต่ว่าจำเราจำไม่ได้ แล้วถ้าท่านสนใจทักมาใหม่ตัวนี้ แต่ตัวนี้สภาพสวยนะครับ จะมีค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทนะ ก็คือ สี่พันหกร้อย รวมส่งนะครับผม สนใจ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ อาจจะไม่ได้ขึ้นหน้าจอโปรแกรม KineMaster โปรแกรมตัดต่อวิดีโอพังนะครับ เดี๋ยวกำลังจะทำการหาซื้อมือถือใหม่ แล้วก็จะเอาโปรแกรมใหม่นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้นะครับผม เอฟ ซี PK Audio นะครับ ความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งเข้าไปได้นะ ทางกลุ่ม นี่มีหลายอย่างนะที่เราอยากบอกเนี่ยเห็นไหม บางท่านเขาไม่ได้เอาอะไรมาให้นะ ทางทีมงานต้องซื้อสายไฟเนี่ย หลักๆคือสายไฟนะต้องซื้อเส้นละ เส้นละสี่สิบห้าบาท ต้องซื้อแถมให้เลยนะ บางทีบางตัวกำไรแทบไม่เหลืออย่างเนี้ยพันเดียวพร้อมส่งเงี้ย ตัวนี้เป็นของ A Technic นะ A Technic จะมีไฟวิ่งนะครับผม อ่า ตัวนี้ นะครับสนใจติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวอะไรตกใส่ช็อตอีกนะก็เลยปิดฝาก่อนดีกว่า ปิดฝาก่อนดีกว่านะครับ กันไว้กันพลาดนะครับพังมา ขายไม่ได้อีก โอ้โห สภาพสวยนี่ยังไม่ได้ลงแว็กอะไรสักอย่างนะเอาผ้าชุบน้ำเช็ด ฝุ่นอะไรแค่นั้นนะครับ นะครับท่านดูนะครับสภาพสวยใช้งานปกติทุกอย่าง น็อตเดี๋ยวใส่ให้นะครับบางท่านไม่เห็นน็อตนะครับใจไม่ดีอีก โอเคนะครับผม สี่พันหกร้อย รวมส่งแล้วกันครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ แอดไลน์มาเลยนะครับ พรุ่งนี้พร้อมส่งของนะครับ ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับผม Power Mix เจ็ดร้อย วัตต์ ข้างละสามร้อยห้าสิบวัตต์พัดลมสองตัวใหญ่ๆ เป็นวัตต์แท้นะครับไม่ใช่วัตต์แบบทั่วไปเนาะ ท่านไหนสนใจนะครับมาได้ไวแลก ได้ไวแลกนะครับจะมีของ แท้ ยู เอส เอ เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมส่ง นะครับผม อ่าตัวบนจะเป็นแท้ ยู เอส เอ นะครับตัวล่างจะเป็นแท้ไชน่าตัวล่างนี่จะมีจอเป็นเส้นอย่างที่ลงไปตอนก่อนนะจะขายอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย พร้อมส่ง ตัวบนอะแท้ ยู เอส เอ ไม่มีตำหนิสภาพสวย จอไม่มีตำหนินะครับเล่นสองทางสามทางได้หมด นะครับพร้อมปรับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับตัวบน เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ส่วนพวก อี คิว นี่ สองพัน พร้อมส่งตัวหน้าเขียว สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ อี คิว เอ่อ คอร์ส ดี บี เอ็กซ์ สามทางแท้นะครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับแท้มหาจักรนะครับผม อ่า ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เจอกันทักทายกันได้นะครับผม สอบถามสินค้าปรึกษาสินค้านะครับ Facebook กิติพงษ์ถาน้อยเป็นภาษาไทยกิติพงษ์ถาน้อยเป็นภาษาอังกฤษ สองเฟซนี้เพื่อนเต็ม ห้าพัน แน่นอนครับผม นะครับเพจ พี เค Audio นะครับผม แล้วก็กลุ่มความรู้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับอยู่นวนครปทุมธานีนะครับผม อ่าชาวนวนครนะครับพี่ๆร้านเครื่องเสียงนะครับผม หรือท่านไหนที่ประกอบกิจการร้านค้าอะไรนะครับให้เราจัดชุดได้นะครับในราคาที่คุยกันได้นะครับเอาคุณภาพสมกับราคาเนาะ ใบจัดที่อื่นบางที นะครับราคาสูงอะไรประมาณนี้นะครับเราคุยกันได้นะครับผม อยู่นวนครนะครับในโซนปทุมโซนภาคกลางปรึกษาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับผม นะครับชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปด สิบหกคูณสิบหก ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่จัดได้หมดนะครับผม ขอแค่งบถึงนะเราจัดให้ได้หมดนะฮะ อ่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งงบมีเท่านี้จะได้ประมาณไหนนะครับผม โอเคนะครับผมท่านไหนสนใจติดต่อมา ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับติดต่อมาเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ